วันนี้มาเริ่มจากเรื่องของโปเกมอนเมื่อวานนี้ดีเดย์แล้วนะครับก็ตำรวจนครบาลดำเนินการจับกุมผู้กระทำความผิดกฎหมายจราจรการขนส่งทางบกนี่แหละครับทั้งคนที่ขับรถขับราไปจอดติดไฟแดงเล่นโปเกมอนอย่าว่าให้จอดติดไฟแดงนะครับขณะขับรถก็อย่าเล่นโปเกมอน
ไม่ได้ทางเท้าก็ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะฮะ บนทางเท้าก็มีความผิดเช่นเดียวกันเมื่อวานนี้จับไปแล้วสามสิบเอ็ดรายขณะทำความผิดซึ่งหน้ากันเลยทีเดียวครับ กองบัญชาการตำรวจนครบาลเดินหน้ามาตรการโปเกมอน Traffic No Go ก็เข้มงวดตรวจจับผู้เล่นเกมโปเกมอนโกขณะขับขี่ยานพาหนะบนท้องถนนเมื่อวานนี้วันแรกนะครับที่ดำเนินการเข้มงวดกันในสิบเส้นทางหลักอันได้แก่ถนนสุขุมวิทอังรีดูนังพระรามหนึ่งพระรามสี่เพชรบุรีถนนพญาไทสาทรและบริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถนนพหลโยธินรวมถึงถนนวิภาวดีรังสิตนะครับก็พบว่ามีผู้กระทำความผิดแล้วสามสิบเอ็ดรายด้วยกัน ในพื้นที่ ตำรวจนครบาลสองในสามรายบกนห้า สิบรายบกนแปด หนึ่งรายบกนเก้าอีกสิบห้ารายและบกจรนะครับตำรวจจราจรอีกสองรายด้วยกันนะครับ ก็มีหลักๆเนี่ยที่ถนนสุขุมวิทก็มีแปดรายนะฮะพลโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่ามาตรการนี้ไม่ได้จับผิดประชาชนครับแต่ว่าเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเท่านั้น แล้วก็ไม่ต้องการจับผิดประชาชนและไม่อยากให้ประชาชนเกิดความไม่สบายใจด้วย ส่วนมาตรา สี่สิบสาม วงเล็บ เก้า นะครับมีการกำหนดเอาไว้อันนี้บอกให้คุณผู้ชมรับทราบกันอีกครั้งหนึ่งว่าการใช้โทรศัพท์ขณะขับขี่ยานพาหนะบนท้องถนนจะมีความผิดตามพรบจราจรทางบก ห้ามใช้ขณะขับรถมีความผิดนะครับเว้นแต่การใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่โดยใช้อุปกรณ์เสริมสำหรับการสนทนาโดยที่ผู้ขับขี่ไม่ต้องถือหรือจับโทรศัพท์เคลื่อนที่ ก็มีโทษปรับนะครับตั้งแต่ สี่ร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ
ส่วนกรณีขณะติดไฟสัญญาณไฟจราจรนั้นสามารถนำเกมโปเกมอนโกมาเล่นได้หรือเปล่านะคะเรื่องนี้พลตำรวจโทสานิตบอกเลยบอกว่าการกระทำแบบนี้เล่นไม่ได้มีความผิดนะคะเพราะถือว่าเป็นการใช้รถบนท้องถนนถึงแม้รถจะหยุดนิ่งก็ตามซึ่งหากพบการกระทำดังกล่าวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะทำการตักเตือนก่อนยังไม่มีการแจ้งข้อหาทางนี้ก็จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในขณะปฏิบัติด้วยค่ะ นอกจากนี้พรบการจราจรยังควบคุมไปถึงทางเท้าไหล่ทางตามท้องถนนหากพบประชาชนเล่นโปเกมอนบนถนนที่ไม่ใช่ทางเท้าฟุตบาทหรือไหล่ทางหากพบการกระทำแบบนี้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็จะทำการตักเตือนหรือปรับไม่เกินสองร้อยบาทเนื่องจากเป็นการกีดขวางการจราจรค่ะ
เนี่ยครับไปจอดเล่นแบบนี้ถ้าจอดในที่จอดได้อันนี้ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าจอดในที่ห้ามจอด
อืม
หรือว่าจอดบนท้องถนนที่รถขับไปขับมาอันนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับ